เมื่อคุณทำเกษตรแบบอินทรีย์ สิ่งที่จะได้รับก็คือ แหล่งอาหารที่มีคุณภาพ และก็มีแหล่งอาหารที่เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นมาให้แบบฟรีๆ ยกตัวอย่างเช่นสวนของผมนะครับ พอถึงช่วงฤดูฝนก็จะเกิดเห็ดโคนขึ้นมาแบบนี้ กระจายตัวอยู่ในสวน จะออกเป็นกลุ่มแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย กระจายอยู่อย่างนี้นี่นะครับ ให้มั่นใจได้เลยว่าการทำเกษตรแบบอินทรีย์นั้น มีผลตอบแทนจากธรรมชาติที่ดีเสมอ จะพามาดูจุดหนึ่งครับ นี่ซ่อนตัวอยู่ในกอหญ้านะครับ นี่อย่างนี้ นี่เลย นี่เลย ออกเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บไปแกงกิน นี่เลย คราวนี้คงได้คำตอบแล้วนะครับว่าทำเกษตรอินทรีย์นั้นจะกินอะไร นี่แหละครับ กินได้สนิทใจเลย เห็ดโคนจากธรรมชาติแท้ๆครับ สุกตัวอยู่ตามนี้ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆน้อยๆนี่ครับ ได้ผลตอบแทนจากธรรมชาติที่ดีแน่นอนครับ รับประกันได้เลย